ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวมาพูดเรื่องการให้น้ำชวนชม ชวนชมที่รับไปนะครับผมเราจะเอาไว้หนึ่งวันหรือหนึ่งคืนก็ได้ค่อยปลูกนะครับผมส่วนเพชรบ้านนาสามารถปลูกได้เลยเพราะว่าเป็นไม้ห่อตุ้มแต่ว่าเป็นไม้สีไม้เหล่านี้จะเป็นการถอนรากไป เราจะพักไว้ก่อนหนึ่งคืนก็ได้นะครับผมหรือเราจะปลูกเลยก็ได้ เราปลูกเสร็จปุ๊บเรากดดินให้แน่นๆนะครับผมกดดินให้แน่นแน่นเลย แล้วก็ให้น้ำไปแต่พอชุ่มนะให้น้ำไปแต่พอชุ่ม แล้วก็เว้นไว้อีกสองวันนะวันที่สามถึงมาให้น้ำได้ แล้วก็วันที่สามให้น้ำวันที่สี่ที่ห้าก็ให้ไปวันละครั้งวันละครั้งไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งให้ไม้โดนแดดนะครับผมอย่าให้โดนแดดที่จัดนะ ให้โดนแดดแดดแบบลำไรลำไรนะครับผม ถ้าเราต้องการให้ไม้สวยรอให้ไม้เราทรงตัวแล้วประมาณสิบห้าวันนะสิบห้าวัน เป็นอย่างน้อยนะสิบห้าวัน เราถึงมาให้น้ำยาเร่งรากได้ชวนชมเราถึงจะกลับมาสวยแล้วก็จะ มีความสมบูรณ์เพราะชวนชมช่วงเราให้น้ำยางรากรากจะเดินแล้วทำให้ชวนชมชวนชมโอ้ยผมบอกว่าถึงไหมเราเรียกว่านะทำให้ชวนชมเรากลับมาสวยสมบูรณ์ได้แบบนี้นะ แบบนี้ครับผม อันนี้ก็มีนะ อันนี้จะเป็นชั้นเดียวนะ อันนี้ไม่ชั้นเดียวแดงตัวนี้จะเป็นแดงที่ผมทำใหม่นะ อันนี้ไม่มีชื่อนะ ดอกจะอ่ากีบดอกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ไม่ใช่แดงลุงซับนะ อันนี้เป็นแดงที่ผมทำใหม่หมายถึงว่าเป็นแดงที่ที่ผสมขึ้นมาใหม่นะ ก็ว่าดูสวยดูเก๋ดีนะ แดงสดใสดีเผื่อจะชอบต้นนี้ เอาไปเลี้ยงกัน อันนี้จะมีอเมริกันยูเคอีสานตัวหนึ่งด้วยนะ อเมริกันยูเคตัวนี้ด้วย ก็โฟกัสในเด้อ อันนี้ก็จะเป็นดอกดอกชั้นนะ ดอกชั้น อันนี้ผมก็ลืมชื่อแล้ว อันนี้มาทำนานมาก ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร อันนี้บานนานก็เลยเสาตามสภาพนะ ความสมบูรณ์ตามสภาพนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นม่วงนะ อันนี้จะเป็นม่วงคำนะ เป็นม่วงคำ อันนี้จะเสียบแบบผ่าริมตอนแรกว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์นะ แต่ว่าเดี๋ยวแผลก็สวย อันนี้จะเป็นอังกอร์นะ รวมทั้งหมดห้าต้นนี้อยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบบาทนะ หากท่านไหนสนใจห้าต้นนี้ห้าร้อยยี่สิบบาท เอาไปเลี้ยงก็เอาไปทำตามที่ผมแนะนำแล้วคุณจะได้ไม้ที่สวย ราคาตามความไม้นะ ตามความไม้ตามความสมบูรณ์ก็ห้าร้อยยี่สิบบาท ก็ถือว่าไม่แพงหรอกเนาะห้าต้น เพราะว่าจะมีค่าส่งด้วย ค่าส่งอยู่กับผมนะทุกอย่างอยู่กับผม ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับผม ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผม เจ้าเนี่ยมัน <laughs> ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ